สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแบบตกปลากันนั่นเองนะครับผมนะฮะเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปกันอยู่แล้วนะครับนะผมมาแจกนะครับ ไอ ดี ห้าร้อยนั่นเองนะ ไอ ดี เวลห้าร้อยนะครับนะฮะก็มีเบ็ดเลเวลห้าร้อยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งอ่า ไอ ดี นี้นะฮะผมเอามาจากเว็บ BLOXTH นั่นเองนะครับผมแล้วผมก็ทำได้ทำการซื้อมารีวิวแล้วผมก็ไม่รู้จะเอา ไอ ดี ไปทำอะไรนะผมก็เลยเอามาแจกคนดูเลยก็แล้วกันจริงๆผมกะจะเอามาแจกตอน sub ผม แปดพัน นะแต่ผมรีบนะครับผมนะฮะรีบอยากแจกละไม่ใช่หรอกนะครับผมนะเออโอเคแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะว่าผมจะแจกยังไงนะครับผมนะผมก็เปิดเซิร์ฟออร่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะเห็นไหมนี่ครับผมนะเนี่ยเซิร์ฟออร่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะฟาร์มนะก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับในเพจผมนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะแล้วผมก็ยังรับ gift game pass ด้วยนะครับนะฮะก็ติดต่อผมมาได้ในเพจเหมือนกันนะครับผมนะฮะซึ่งวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมนะก็เข้าไปเพจผมเหมือนเดิมนะครับผมนะเฮ้ย ให้กูย้ำเข้าเพจไม่รู้กี่รอบนะครับนะก็คือเอาง่ายๆนะครับนะก็คือเข้าเพจมานะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บนึง เนี่ยเข้ามาแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์เพจผมด้วยนะครับนะทุกคนก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับนะทุกคนจะเห็นเนี่ยเห็นไหมผมผมแจกอยู่นะครับนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมค่อยๆก่อนละกัน อ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับนะเห็นไหมผมแจก ไอ ดี level ห้าร้อยนะครับผมนะแล้วผมก็ยังโปรโมทอยู่ด้วยนะรับ gift game pass นะครับผมนะแล้วก็เนี่ยสุ่มตัวท้ายนั่นเองนะครับผมนะซึ่งไอรหัสนะครับผมนะมันอยู่ข้างล่างอีกนะครับผมนะแต่ว่ามันจะเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายนะครับผมนะใครที่อยากจะรู้นะว่า อ่ารหัส pass ข้างล่างคืออะไรนะก็เข้าเพจผมมานั่นเองนะครับผมนะผมไม่อยากจะเลื่อนลงมานะครับผมนะอันนี้ เห็นไหมถ้าผมถ้าผมเลื่อนลงมาอีกนิดนึง เอ้ยโอเคครับประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหมน่าจะเห็นกันละนะครับผมนะก็มี pass อยู่นะครับข้างล่างนะก็เข้ามานะครับแต่ว่าผมจะเซ็นเซอร์ตัวสุดท้ายไว้นะครับผมนะก็มาสุ่มกันเองนะว่าตัวสุดท้ายคืออะไรนะครับผมนะก็มาสุ่มกันนะครับผมนะก็ใครเร็วใครได้นั่นเองนะครับใครสุ่มถูกก็ได้ไปนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ สำหรับกิจกรรมนะครับนะก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะอย่างที่เห็นเลย เนี่ยก็ไปสุ่มกันตัวสุดท้ายนะครับผมนะก็ไม่ต้องไปดูคลิปไม่ต้องรีบดูคลิปผมแล้วนะครับผมนะก็คือเข้าเพจผมเลยนะตอนนี้นะเอาว่าสำหรับคลิปนี้บายผมเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะก็เข้าไปเพจผมเลยนะก็ไปสุ่มกันนะครับใครได้นะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมนะหรือว่าคอมเมนต์ตรงเพจผมก็ได้นะครับผมแล้วแคปมาด้วยนะครับผมนะก็ใครใครใครที่แสดงตัวนะครับผมนะผมก็จะให้เข้าเซิร์ฟออร่าผมฟรีอีกหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมนะผมอยากจะแบบให้คนที่มาแสดงตัวไม่อยากไม่อยากให้แบบว่าแบบเอ้ยจัดฉากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอันนี้ก็สำหรับใครที่แสดงตัวว่าได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้เข้าเซิร์ฟออร่าผมอีกหนึ่งวันนะครับผมนะก็ถือว่า อ่าแถมๆไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ bye ผมนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม bye